ว่าอะไรกัน มันมีตัวลิงแล้วก็มีฟ้าผ่า อย่าบอกนะว่า Chicken Shocking อ่ะ ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมงง
ไม่รู้ ก็ก็
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำมาได้เมล็ดนี้มา
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอ่ะท่านผู้ชม โอ้ไม่อันนี้มันคืออันนี้มันนายเอาไปขายดิ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
ทำดินอ่ะ
เดี๋ยวอย่าบอกไม่ไม่ไม่อย่าบอกนะว่ารับ Chicken Shocking อ่ะ
ทำดิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
นะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ต้องถ่ายโฟโต้อ่ะ
ทำกระต่ายขายได้หนึ่งหมื่น
มันไม่หรอ เฮ้ยเดี๋ยว พักมันมีอันหนึ่งที่เป็นไปได้ว่ะ อะไรรู้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟ้า Chicken Shocking
ทำ ทำหมูขายได้
เฮ้ย เต้นเฉยเลย
เกือบล้านหนึ่ง
เต้นโอ้ยนายหมูของดีแล้วว่ะเต้นเฉยเลยอ่ะ
No need to ask why. Just open your mouth
คืออะไรอ่ะ
and close your eyes.
อ๋อดิสโก้อีเวนต์ดิสโก้อ๋อ
It's raining
มันจะทำให้ต้นเรากลายเป็นดิสโก้
Out in the street,
ทาโก้
tacos, all you can eat, lettuce and
แล้วเพื่อนจอยมาเต็มเลย
It's raining
เราไม่อยากให้คนอื่นจอยมา
ทำทำดินมันจะเป็นดิสโก้
เซอร์วีมันก็ต้อง เซอร์วีมันจะมีคนจอยมาดิ ไม่ไม่ไม่มันต้องไม่มันต้องเป็นมันต้องเป็นอันนี้มันต้องเป็นดิสโก้คือมันต้องเป็น คือมันต้องเป็นสีหลักสี
ทำ มาเล่นเรื่องแสง
ไม่ไม่แต่เรางงกับฟ้าผ่าว่าคืออะไรวะ ดูบิ๊กซื้อแล้วมันอะไรของมันก็ไม่รู้
Raining tacos.
ดูดูบิ๊กใจ
Raining tacos.
เฮ้ยนายเราอ่านคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปติดเหลือง
เออ sorry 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 เด้อลุงบิ๊กถ้าลุงบิ๊กเห็นคลิปนี้
ดูบิ๊กเป็นคนอังกฤษไม่ใช่เหรอ
sorry sorry ลุงบิ๊ก ทามทามดูนี่
เลย
เขาเรื่องแสง โทษเด้อลุงบิ๊ก
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้นี่ไงต้นดิสโก้ที่เราว่า
sorry
It's
เนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นแบบนี้เลย
อุ้ยต้นดิสโก้เราก็มีนะทำต้นดิสโก้อะแต่เรา
อ๋อคือถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันจะดิสโก้เหรอทุกคน
ไหนอะ
ใช่ไหม
and close your eyes. It's raining tacos.
เฮ้ย
เฮ้ยทำมันมีต้นดิสโก้ด้วยเหรอ
แอปเปิลติดดิสโก้
ทำเราขอเราขออันนี้ได้ปะ
อะไร
เอาให้เราหน่อยดีอันเนี้ยเราขอนี้
กระบองเพชรเหรอ
เออเราขอนี้กับ
ไม่ได้กระบองเพชรเราล็อกอยู่
กับ ไม่นายอ่ะเด็ดมาให้เราแล้วเราก็เอาให้เราได้ไหม
ไม่เราจะไม่เด็ดเด็ดขาด
ทำไมนะนายนายเอาอะไรให้เราก็ได้ที่มันเรืองแสงอะเอาอะไรให้เราก็ได้ที่มันเรือง
หมดแล้วที่เรืองแสง
อันนี้ก็ได้ทำ
อะไร
เนี่ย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 
โอ้อันนี้ก็ล็อกอยู่
ให้มันล็อกทุกอย่างเหรอ
ใช่เราล็อกแล้ว
ปลดล็อกได้ปะ
อืมเราเราขี้เกียจ
ทาง
ปลดแล้วอ่ะ
It's raining tacos.
ไม่ได้
เมื่อไหร่มันจะหยุดเต้นเนี่ย
Raining tacos.
ก็จบก็ตอนอีเวนต์หมดไง
Raining tacos.
แล้วมันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
It's raining tacos. It's raining
เราอยู่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ทำไม
นายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันเข้ามาที่เราแล้วเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เพราะเราอัดคลิปอยู่
อ๋อติดติดลิขสิทธิ์คืออะไร
ไม่คือเพลงอ่ะแล้วคือเราเปิดอันนี้อยู่เราอัดคลิปอยู่แล้วถ้าเจ้าของเอาวีมาเห็นแล้วได้ยินเสียงมันจะทำยังไงล่ะ
ติดก็ได้
เอ้าติดกล้องหมดแล้วอ่ะ
จึงจึงโอเคเลยโอโอโอเค
โอเคจบคลิปละ
โอเค โอเคจบได้